วมหมดเดือส so mm. ็ก so, ้อนในอดตอนราักเลนในเดืออันลมแม่บาเด้อกาดอกปัสิทเทโพดอกสิทธิเทพมือเนาะเวแกโแกเวทุสัวะสิทธิพมือเดือด้านล้อเอลกวีบาแม่บานาบาสูบาซาสตต้่ามาดิเลยจนแรกในบาอากะสิเทโพ

เวลามือหนอแล้วก็แลกคุณเนตาอูตาปอเนี่ยมาดมาดเียมาดตาอุตาปอยได้เวลานอันนี้ตาเอตาสลตาเอตาสัมาดิเลจและคุกและคุปุแล้วก็ีนบันเดมาไปก็มีพพาไลยอ้ามุจฉอนี้บทตรเมอาบุตรทีจอติจจโนทเจดจถึกรัพกาดพื thử sắp gặp rồi được thử khắp quá được rồi chứ về được ni mẹ bà bà ơi là bà xế lượt thưa bà đất là thì tâu là là thơ tỷ e cho đó thơ lờ gùi thỏa về cho đó có đó khét bệ đọc hồ chí ngon bệ thì là à sao cái lẻ khử gà thì thế ạ sao gà sẵn ra mỏ giá lơ mà hẹn mà đi

พอเดินเดอเดเอ๊ะนากาเดินล่อแลหาเดิออเดสัตีมมันนนี่บลาเดออเลเดอก็จด้มก็้พนักาลอปูเบอ้กาก้อีดิวีอ่ลลเดนี่ดกันแล้วพีซับกะดอู้นากาลอเอู้ได้ตลีโพให้มันอรอย บูรามหาลาลีดาน้อแลปาเฮลออู้นำอซาเทียเจกไฮฮักกว่าคูเนปาละตาอุตปอโอเนอะแตหลุลอลอลาแลแลมัตติแลจาว่าปตุบัสโซดิแตกูจี้กูดาน้อเมียพอพูแค่พูไว้ดิแตกูดิจี้กูดาแตดาหลุลอน้อหาเนบลอดคือแตเกขี้กะน้อ ก็มีก็จาแต่ผิดตัดแต่เล่นออสันอสิทอพมอดีเนดดีเนแต่ถ้าคืนอ๋อดีเน่าผิดแตน้อสั้เลาสเลปาแมมือก็ขี้มือก็หาแยถ้าบบดแล้วาพูละนีไม่เตละคันนี่เดจะมาเสมืมเจ๋ถ้าบัาคืนเ่อมัใจเ่ๆลมาจาเดอเนี่ยสับปะนี่นะผีสับปะเนอ่านีม่มาดิเนกอนี่เดอ

อมคิมหาเลมีกาวิาเด้มีแลวะเกฮักคุยดิอ่าฮักคุยเปิดซิทุกเวลาเ้อออตันี้แกต่อขี้นี้ขี้นี้แกเส้นี้ตัวนี้แกอันนุ้ยตันนุ้ยแกต่อตัลาฮักคุเวลาประมาณเสลาลุยหลาโอจาบาเดือฮ่าเดเดบัคะตาสุกุย แต่กุเดทูนี่อาสาไม่โอเนียดูโฆษณานว่าเราต้เพลออะไรคือรักโฆษณดูโฆษณาคิปเือนคือปอนเงนน้อจวะคือเวลาที่วาต่างหน้าตาตากะดตาหลบฮ่าเลยเดาจตาหลบแต่ลอย่ว่าตหลดเดินอาผ่อนมันยกม่อนกันนี่ไม่คือกันเดีอตาหลตาเกล่นี่คือเราคือร่โมมาแล้มืดแล้ อันนี้บอลในแพ้รถทุบแพ้ก็ได้แต่เอกอันนี่ยอ่ะปะก็อ่ะพลังชูกละเอียดแต่สั้นรอแต่เอกทักพี่หนิอันนี้บอลในแพ้ก็ตัอลนี่อืมแพ้ก็ตลัดบอต้องตัวสุกุ้เนี่ยเออสุกุ้ก็มีก็เจ้าก็ไม่มีทอสุกุ้นี่สุกุ้เนื้อม้วนสุกุ้เผื่อสุกุ้ทอสุกุ้กล้วยหอมกล้วยใต้กล้วยยันแรกกล้วยไข่กล้วยยันแหละ วมีตอสกุยเาฮกคือสกนี่ฮีกวตันเนี่ยสกโพลาวิลานาคือกละแน่นอธรรมดาเขานอม่ฮคือสกุยละเขเนเดสุสกว่าสกุนตหลอดตากลื่เปยไรแล้ว่าัวสกุเนทอเทอทุทุเดอัดดูเตึกขีท้อขี้ทุทุเดออัดดูดเตึขีโอ้ขขเขดั จัเลกเปอดลสะฮันเลิวเนี่ยปราปราเลลอเวดาสุีนีฮันเ้เวดาไแฮปดนาสิเนี่แฮปดชชาเดเพือนี่เนาะขอก็ดูโุษาเนี่ดูโุาดสกีนับเวอขอขอสัวสุีนี่ยอันนี่ยนุ่ยนี่ลุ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 ล e ุสุีะนี่ีนี่วะสักะกนอ่นุ่ยนีตบุญเนอ ตอนนี้เนี่ยต่อบนี ment, dungeon, ่ท kind of ี่าสุกิกวีโดโคซาแล้วเคิน่ตุเปลาอันนี้เนี่ยนุ่ยนี่ต่อบนี้ถ้าชาวสุกีเนี่ยผ้าวนี่ก็กลุนี่ก็เจนี่แกระดัสิทธิ์เทิดกากลเจนิ่ยกามีมือเวรานี่ยแกรดั่านี่ยเจนี่เนาะผ้าผาเวดาเนแก้รดัสิทธิ์เทดกา เดอัจำวะกี่ตทีเรพมือกันี่เดอะอาอุนเวดาจีตโตดดาวพขวักคืนดอกันนจีเดวเราะ็กตอนนี้นุ่นิ่เรดออัจฉนทุมพาระแกเศรษฐีพูดละแลมันจ่เจ้านี่แลขี้นะแลขีแลสุขขอเศรษพมืองาเศออาอุตตเจนึคืนนได้ะ อันนี้เราจะลกีเวดาเดอปาตโนั่เวานี่มันาเราอยากใหถ้าตเดือเินยานี่อาปาเดือโอเคไปบ่แต่แค่นี้ถ้าโอเคถาตตโลเออดเลยต่อไปต่อปาเวลาสิป่อจ้าพกันเนี่ยคือดินี่ออคือคือพริบคือตาคือพิคือมาโกลเจียวเนอาจารย์ถัานเรตด่ตน้อมีบ่เนาะ ตแคเน่ตออตาเจลโลเจอมาสปี้ละลอชาสปี้พ่อกากร้อยอันนี้หลอเน่เนี้ท่อปะเดสิทธิภูโอ้มื้ออุคือเวลานอบากะเลอตุ๊ละตแคเน่ตะเน่ตออตาปอนอึดพลัวอย่าสนเน่สนเน่อย่าเสดเน่เนาะตะมีวะโจ๋หมูเว่ละเอผีไก่นี่ตဲกะปะตานี่ ต่สุกิดูกุศักคิปเลือครับว่ามาัตอวตัวกะอาคุอดอนนี่ดันละนตัวเหมือแล้วแบบกาสุสุกิมาคือพี่คือมาอันนี้สัญญาอวดดเลยสัญญาเวลพี่กันเนี่ยคุสโลบาดินี่อนนี่อเาเกตตาเกตตาดีตาโดตลอดชมพกกิยาดิเนี่ยบบลจัเนาบาตาชมิดะชมพูเนี่นยบบตาสิกสัญญาดูแลจั ตัรามีมนะต่กอสาแล้วก็มาดะมีจะมีจัจมาเนี่ยนะความว่จะย uh? าไม่ตวันเนะงไม่ตวันนี่เนาะอาจาะเจต้นนี้ดีใจไตาบาสตาซาโลวะบะผู้เขยอะไรอันนี้มีขี้มีมีเนี่เนาะตาซาโลโคตาซาโลเนี่ยเมื่อแล้วนมาตามนี่มาเนจาสิตาซาโลเนี่ย อเรียวเะียวแต่โล่มมีต่สาซาโลเนี่ยตอตตะ้อะเรยดไอันนี้ตาสาโลตาสอ่นอันนีตาาบ่าอันนี้ตาซโล่คอ้มเมื่อแกพลังเนาะอันนะแกพลังกำลังเมื่อมาได้มีมีชอันนี้ตาสาโลคุ้มามีด้านนี้จะมีนนี่ แต่ out, พาสูภาซาชิชิเกลือเกลือเนี่ยแต่พ่านี่เ๋อผู้แคกันนี Ninja ่มาเนี่ยกว่าึือเวลาเนี่ยต่ชมมืดึกดีว่าอชมมไม่ได้บาหว่าอีน้าต่ชมบาได้จีเนี่ยาซามือหนอตั้งอกตั้งใจมาสู้สุกิมันเอาฮักคือนเวลาจะสู้เนี่เดพัดต่อยอันเนี้ยต่ขมยออเ้าเล็กเล็กาได้จีเนี่เล็กเล็กแล้วบาอันนี้เดดบีเราเดาดืีเด้อ ชูเคลละตาเอะโตาเอะคเนี่ยจะมีธรรมดานะตาเอะตาคโคตาาโลโคเมลอะพลาอเขากาดเกต้ตาชมู่ดมีไว้บามีมีบาจ้าจ้าแล้ตาเล็บนีบานีอันนีบาเล็บปึกจาโค้พวกเขากนีหนีบาตาเลือดอเพือ่เลือดกัจานล้วก็จ่าโคก็จ่าไม่ธรรมาเนี่ยข้อนวัตทตาหนีบาไว้ตุบบาดีซอสซาบ ခဒါတာဥတချောပတတာဥချွန်နေမာမီပဲကြပုမာဒပတဆညာလောဘဇာနေအလောဘမာတာအလက်လက်ဘာရနော်စုစုကွိစုချောက်စုချောက်ပန်းနိဒအတာချုံမှုကိဒါကြည့်ခဒါကတတတမိလာကဘတ်မာတာဥတပနောကမြမြမာနာတာဥတပနဲကဲတာလက်တချိကလနာတော့ချေတော့အဲမလာချုဒခိရနိဘကလုနိမချိလက်ခိပဲ อันเนี้ยเกตตาไม่มีจะจะมาติสิญญะลรสอันเน่เนาะๆติสิญญะลรสผีแกเน่เตยกันแล้วเปตติสิญญะลรสซะล่ะสิญญะลรสเนาะเจอ่ะก็เตะเดเนบักแลกิเขาอยากแลนแลลากิอัลโอดอะตากุยตัจเฮเดนอกอกะเจอันนี้มีเนาะอันนี้อันนี้ดาเกตตาชมุดาดมีด้วยเอ နမေသာလောတာတေမိခေတာခေလာမေပေဒေသာပမီပပပမှုပပအာသုတ္တလသုတ္တလပကောလာအဝိစ္စာဘရစေအဖပွာစေအနေနဲ့ဥလဘကကြာတာကြေအဝေဒာနဲကေဘလခူဘတဘန္နနတက်ကူတေလောတေတာဥဇဲနဲကြစေဒီအစ်တာဥဒီနဲတက်ကူဒီလောအနေနဲ့ကေတာလဲတိချိတိကလော อันนี้เนี่ยเทรนสเสลอรก็เห็นล้พนีฝ่าเออพอม,มือ,อก็อุดร์บานนการสื่เลยนี่อนบ้าคแบคที่ก็โลจิมปากายมาสัดีลอ๋อเก็ตปับขวดสีเ่ยสีคือพี่คือมาเดอโกลเจท่นานน่าจะโกลเจดนอบานี่อตัอาตอาอุดตา,า,อามมอโอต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 ออตตออออออาอออออ ปาจิกวัชเวละซะเซละอะนี่เนกวัชเวซิละอะก็บิยอเวดะเลตาจีตักเลอะนี่ตะโอตะโชนนี่ดีดีนะเมสัลลาดะระเมเกจาเกละจิยะกลนนี่บะออเดดะนะเปอตะกอโปรออเดดะคือพี้คือมาโตตะโชนนี่บะเมขุดเตกอวิสาวิสาโนตึกะ โกลจแล้วนบาเนบาเลตาตสเปเดนาะเวเดช้ลคอดานเบาเมือกลเมือจีนเจก็บบก็ซีก็โชลลคอดานเนเนบาเล่กนี่แล้วก็เปลแล้วกจาดับไเลตมลคลนี่ตาตเตมแลคเนบกะนตถูอันนี้ออด้ลตต่อเนี่นี่กตาต้นหตามือตาคือขอดมีดเนี่ยแกละชมบามัมีประจาเนเสเลืปื เลอดออกกอตชีตาลี่ยบับตนหนูตากตาแก่ตหนูตากตากรนะเนาะกิดนี่เราก็เปิดนอันนี้นเยคุณข้าวอนเนีอ้มือโอคืเลดออกกรอตาชีตาเลโอทอไปลมันาสัตนีเนาะอันนีแก่ตาลอชมุกยะเนาะลอชมุกยะเมกันอดีอันนัเนีดียข้อคิดคติเล้วตาตาิตาตโลเต